อ่ะทีนี้เรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันหน่อยดีกว่า
นะ
มีสองทีมที่
อืม
ไปทำผิดกฎการเงินนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็คือฤดูกาลที่แล้วนี่แหละ
อืม
แล้วก็พรีเมียร์ลีกออกมาแถลงยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าทำผิด
อืม
แล้วก็จะทำให้ทั้งคู่ทั้งสองสโมสรที่ขึ้นอยู่เนี่ย ทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็
ฟอเรสอืม
นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย อาจจะถูกปรับเงินหรือไม่ก็หักแต้ม
อืม
จากการคาดการณ์ของสื่อ
อืม
คือเอเวอร์ตันเนี่ยเพิ่งจะโดนหักสิบแต้มไป
ใช่เขายังอุทธรณ์อยู่เลยเนี่ย
แต่เอเวอร์ตันโดนหักสิบแต้มเนี่ย
อืม
จากความผิดในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง
อืมอืม
แต่การแถลงล่าสุดของพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ทำผิด
อืม อืม
ไอ้กฎที่ว่า financial fair play ก็คือรายได้กับรายจ่ายมันต้องสมดุลกัน
อืม
ได้รายได้เท่าไหร่ รายจ่ายเนี่ยห้ามเกินกว่ารายได้เกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์หรือ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ในเวลาสามปี
เออ
คือ คือเขาให้ขาดทุนได้อ่าเขาเข้าใจในการบริหารงานสโมสรฟุตบอลขาดทุนได้แต่
อืม
อืม
อย่าขาดทุนเยอะเกินไป
อืม
ภายในเวลาสามปีติดต่อกันเนี่ยอย่าขาดทุนรวมแล้วเกินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์อ่าก็เฉลี่ยมาสักปีละสามสิบห้าล้านปอนด์
ค่ะ อืม
แต่เอเวอร์ตันเนี่ย สามฤดูกาลสองพันยี่ สองพันอ่าสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามฤดูกาลเนี้ยก็ขาดทุนเกิน
ขาดทุน เกินหมด
ก็โดนลงโทษติดตัดสิบแต้มนี่แหละเขายังอุทธรณ์อยู่นะ
ใช่
ครับ
แต่ว่าที่งงก็คือเนี่ยมาอีกไม่กี่เดือนโดนตัดอีกแล้วอ่ะเอ้ยโดนลงจะโดนลงโทษอีกแล้วอ่ะ
คือ แต่เห็นเขาว่ากันว่าจะให้รอให้การอุทธรณ์ไอ้สิบคะแนนของเอเวอร์ตันเนี่ยแล้วจบก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยมาเรื่องของการ
อืม
ค่อยๆเคลียร์ไปใช่ไหม
ทำผิดในใช่แต่ละกระทงแต่ละกระทงไป
อืม
คือเอเวอร์ตันเนี่ยก็ออกแถลงการณ์นะคะว่ารู้แล้วของการตัดสินใจของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ
อืม
ตอนก่อนหน้านี้ก็ถูกหักสิบคะแนนไปแล้ว ยังอยู่ขั้นตอนของการอุทธรณ์อยู่เลย ซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่มีแนวทางปกป้องสโมสรจากการละเมิดความผิดด้านการเงิน ซึ่งมีบทลงโทษไปแล้ว แล้วก็แตกต่างจากองค์กรอื่นๆ รวมทั้ง English Football League เนื่องจากว่ากฎหมายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีการดำเนินงานในระหว่างซีซั่นทำให้สโมสรไม่มีทางเลือก
อืม
นอกจากยื่นอุทธรณ์การตัดสินใจนี้ของพรีเมียร์ลีกเท่านั้น
อืม อืม
ส่วน Nottingham Forest นะคะก็ออกแถลงการณ์เหมือนกันว่ารู้ถ้อยแถลงของพรีเมียร์ลีกแล้วนะ ก็แจ้งว่าที่ที่บอกว่าสโมสรเนี่ยทำผิดกฎ Financial Fair Play
อืม
สโมสร Nottingham Forest ก็จะให้ความร่วมมือกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเต็มที่ แล้วก็มั่นใจว่าจะได้ข้อสรุปที่รวดเร็วและเป็นธรรม
อืม
ซึ่งไอ้สิบคะแนนที่เอเวอร์ตันถูกหักเนี่ยมันเป็น กฎการการหักที่ร้ายรุนแรงที่สุด
เท่าที่เคยหักมา
ตั้งที่ตั้งแต่ที่เคยเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะทำให้
ใช่ แต่ในการ การยื่นอุทธรณ์เนี่ยเขาบอกว่าก็จะมีการตัดสินคำอุทธรณ์เนี่ยภายใน พี่จำไม่ได้นะสักประมาณสิบสัปดาห์หรือสิบสองสัปดาห์แถวๆเนี้ยนะ
อืม
จะจะมีเรียกว่าผลอุทธรณ์ออกมาว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือโดนหักสิบแต้มไปก่อนเกิดอุทธรณ์ไม่สำเร็จแล้วก็หักเพิ่มเป็นสิบสองแต้มก็อีกเรื่องนึงนะ
อืมอืม
วงแตกเหมือนกันนะแต่ว่าก็เนี่ยก็คือไอ้โทษใหม่ครั้งเนี้ยทางเดอะซันเขาคาดว่าอาจจะหักประมาณสัก
หกคะแนน
หกคะแนนทีเนี้ยมันคงไม่ได้ไปรวมกับสิบคะแนนมันคงไม่ใช่ว่าโดนตัดสิบหกคะแนนแบบนี้คือลักษณะก็อย่างที่พี่ชีบอกก็คือเดี๋ยวรอผลอุทธรณ์ออกมาก่อนเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าโอเคไอ้โทษครั้งแรกสิบแต้มเนี่ยมันยืนไหมยืนสิบแต้มไหมหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรืออะไรแล้วค่อยมาพิจารณา
อืม
อีกกระทง
โทษที่สองเนี่ย ทีนี้มันอืม
ส่วน กรณีของ Nottingham Forest ถ้าเกิดว่าถูกหักเลย
อืม อืม
ถ้าอุทธรณ์แล้วมันไม่ผ่าน เพราะว่าไม่ได้มีคดีแรกใช่ไหม
อืม อืม
อืม
ถ้าถูกหัก
อืม
หก คะแนนเหมือนที่เดอะซันว่า
อืมอืม
ตอนนี้เขามีอยู่ ยี่สิบ คะแนน
ก็เหลือสิบสี่ใช่ไหมเออ
ถูกหัก สิบสี่ ก็ตกลงมาอยู่ที่ สิบแปดอะตกลงมาอยู่โซนแดง
โอ้โหถ้าถ้าฟอเรสโดนหักจริงๆเนี่ยฮะไอทีมหนีตายหลายๆทีมเนี่ยยิ้มเลยนะ
ยิ้มเลยก็ก็
อืม
อืม
มีความหวังมากขึ้น
อืม
นะแต่ฟอเรสต์พี่ดูแล้วไม่น่าตกเอเวอร์ตันก็ไม่น่าตกเดี๋ยวเอเวอร์ตันนะต่อให้โดนตัดนะจริงๆก็ถ้าโดนตัดก็ดีเพราะว่าพอเอเวอร์ตันโดนตัดแต้มนะโอ้โหแปลงร่างเลยอ่ะ
เขาเขามีแรงฮึดไง
แต่เขาแปลงร่างได้ไม่นานอ่ะ
ก็พอพอแปลงร่างแล้วขึ้นมาเหนือน้ำแล้วหายใจโล่งแล้ว
เขาเบา
อ่า สบายใจแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมมันต้องมีแรงกระตุ้นในเอเวอร์ตันที่
เออ เออ
เป็นทีมที่แปลกเหมือนกันนะเหมือนเหมือน
พี่กลนะต้องมีไฟลนก้นน่ะ
ก็สองฤดูกาลล่าสุดอะที่หนีตกชั้นอะก็มาฮึดกัน
อืม
มาเร่งเครื่องใช่
ตอนท้ายฤดูกาลนะ
มันก็เหมือนกับว่าแฟนมันก็ดูเฮ้ย
เออ
ตอนจะทำก็ทำได้
มันก็เล่นมันก็เล่นได้นี่หว่าทำไม
แล้วทำไมไม่ทำ
นั่นแหละเป็นเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เอเวอร์ตันฤดูกาลนี้ต้องอย่าตกชั้นเด็ดขาดมันสำคัญมากเพราะว่าฤดูกาลหน้าจะไปใช้สนามใหม่แล้วต่อ
ใช่
อืม
อืมนะ
เกิดใช้สนามใหม่โดยที่ทีมตกชั้นนี่มันดูไม่จืดนะ
โอ้โห มูมูลค่าหายไปเยอะเลยนะครับลงมาเล่นในลีกลีกรองเนี่ย
ใช่ใช่นะใช่
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามจริงๆมันมีหลายสโมสรนะ
อ่ะ
ที่ดูคาบเกี่ยวเข้าข่าย แต่อยากจะไม่อะอย่างนิวคาสเซิลอ่ะก็บอกว่าต้องปล่อยซูเปอร์สตาร์จากทีมบ้าง
อืม คือเหมือนเหมือนเดคอสันเขาเขาเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วว่าเฮ้ย
เออ
เออ
พรีเมียร์ลีกเอาจริงว่ะ
ใช
อืม
อะไรทำนอง่เนี้ยเขาก็เริ่มที่จะปล่อยนักเตะชื่อดังหลายๆคนหนึ่งในนั้นมีบรูโน่
อืม ก็
กิมาไรส์ด้วยอย่างเงี้ย
อ่าที่ตกเป็นข่าวอืม
อีซักอะไรอย่างเงี้ยหรือ
เออ
อืม
แม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาด winter เนี่ยหน้าหนาวมกราก็ใช้จ่ายอะไรไม่ได้เยอะเพราะก็ชนักติดหลังเรื่อง
อืม
financial
อืม
ใช่
fair play นี่แหละ
ใช่ใช่
หรือแม้กระทั่งเชลซีที่โอ้โหพอท็อดด์โบลี่เข้ามาก็ใช้เงิน
อืม
แต่ว่าเชลซีเนี่ยเขาฉลาดบัญชี
เยอะ เขาออกแบบ
ครับ
เขาอะเขาแบ่งจ่ายเออ
ออกแบบเป็นแนวนอน
อืม
แทนที่จะจ่ายแนวตั้งก็จ่ายแนวนอนร้อยล้านปีเดียวร้อยล้าน
แต่ก็
อืม
ก็จ่ายเป็นแนวนอนแปดปีปีละสิบกว่าล้านอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคิดแบบเนี้ยคือนะตอนนี้มันโอเคนะ แต่
ถูก
อืม
ลองในอนาคตถ้าอยากจะลงทุนเพิ่มมันก็จะลงทุนยากเพราะมันมี
ถูก ถูก
ก็
fixed cost ที่ต้องจ่ายอยู่แล้วอะ
ถูกถูก อืมถูกต้อง
คือพูดง่ายคือว่าในอนาคตถ้าคุณจะเสริมทัพด้วยการต้องการนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมมันทำได้ยาก
ใช่
อืม
ถูกไหมเพราะคุณจ่ายล่วงหน้าไปแล้วเออ
ใช่ใช่เสี่ยงอ่ะเชลซีก็ถือว่าเสี่ยงแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นที่พูดถึงเยอะมากๆ
ครับ
ค่ะ
เป็นที่พูดถึงเยอะกว่าเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ที่อยู่ในข่าวอีกเพราะว่าแฟนบอลก็บอกโอ้โหแมนซิตี้มันต้องร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าเคส
กระทงเลยนะ
กระทง
อะร้อยสิบห้ากระทงอะ
เออ
แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นว่า กระทงมันเยอะก็ใช้เวลาพิจารณานานอะไรเงี้ย
แล้วอ่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเหมือนเขามีกำหนดไทม์ไลน์ออกมาแล้วว่ามันจะไปตัดสินกันปี สองพันยี่สิบห้า
อ่าจะจะตัดสินแล้วเสร็จอะมันน่าจะมาประมาณตอนนั้น
อืม
อืม
แต่แฟนบอลก็จะแบบว่าอุ้ยอะไรเนี่ยเอเวอร์ตัน
ครับ
ทำไมเอเวอร์ตันโดนแล้วยังจะโดนซ้ำ
โดนแล้วโดนอีก แต่นี่เขาแค่กระทงเดียวสั้นเล็กๆไงมันมันไม่ใช่เล็กๆหมายถึงว่ามันตัดสินง่ายมันตัดสินเร็วแต่นั่นร้อยสิบห้าก็อาจจะ
เออ อืม บางคนหัวหมอก็เลยบอกว่า
น่าน่าคิดเหมือนกันนะ
เอ๊ะงั้นทำหลายๆกระทงเลยดีไหมจะได้ไม่ต้อง
ว่า จะได้นานหน่อย
โดนลงโทษนาน
เออนานนานสักสองร้อยกระทงจะได้
เออ
ๆเออเออ
ตัดสินสี่แต่ว่าน่าคิดเหมือนกันนะว่า
ครับ
ถ้าคำตัดสินออกมาแล้วแมนซิตี้โดนแบบหนักๆนี่จะขนาดไหนอะใช่ป่ะ
อืม
คือถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าดูกับเอเวอร์ตันดูจาก
ร้อยกว่ากระทงเนี่ย
Nottingham Forest อะมันค่อนข้างจะซีเรียสนะ
ซีเรียส
อืม
จริงจังนะ
หนักเลยหนักเลย
แล้วถ้าสมมติค่าแค่ Nottingham Forest กับเอเวอร์ตันทำผิดแค่กระทงสองกระทงแล้วโดนขนาดนี้
อืม
แล้วหนึ่งร้อยห้ากระทงไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งร้อยห้ากระทงที่ว่าเนี่ย
อืม ร้อยสิบห้า
ผิดเออร้อยสิบห้าผิดจริงๆกี่กระทง
อืม ก็ต้อง นั่นแหละก็ก็คือรอรอรอผลการตัดสินออกมาเขายังไงก็ต้องมีผลการตัดสินออกมาไม่มีไม่ได้
ใช่ อืมนะฮะ
แค่อาจจะช้าหน่อย
คือถ้าบทลงโทษคือเป็นค่าปรับเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาเขายอมจ่าย
อืม
อืม
ไม่ยอมหมายถึงว่าแฟนบอลจะไม่ยอม <laughs> ถ้าแค่ปรับเนี่ยแฟนบอลจะไม่ยอมหมายถึงแฟนบอลทีมอื่น
แฟนบอลทีมอื่นจะไม่ยอมเอา
บอกไม่ยอมไม่ยอม
เขายอมจ่ายแน่นะฮะเสียค่าปรับเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเสียแต้มเนี่ยอันนี้งานเข้าเลย
อืมอ่ะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา